สวัสดีค่ะ FC วันนี้หลานๆก็จะมาทำเป็นสเต็ปในการแต่งตัวนะคะ เชื้อไม่ถึงแถวค่ะ เชื้อป้ามันแรงนะคะ เนาะ โอ้โยอะไรนั่นน่ะบิ๊กเหรอ40 บาทได้บิ๊กเหรอ <laughs> หลานแต่ละคน โอ๊ยฉันปวดตับ แต่งหน้าก่อนสิคะ แต่งหน้าแบบไหนเอ่ย นี่ หนูชื่ออะไรคะ
นาดาค่ะ
เอาดีๆค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
นาดา
นามสกุล เราจะมาดู
ไม่ต้องถึงนามสกุลหรอก
เราจะมาดูวิธีการแต่งหน้าของน้องนาดานะคะว่า เชื้อป้ามันจะแรงไหม หรือว่าโตมันจะแรงเหมือนป้ามันไหมเนาะอ่ะรีวิวทำดั้งสิคะ
รถกว่าค่ะรถกว่า ลายดั้งลายดั้งสเต็ปใหม่
ถ้าเป็นลายดั้งหน่อยค่ะ เนี่ย
เนี่ย
วงการแบบใหม่ใครเคยเห็นไหม นางทำดั้งดูดิ ดง
ทำไปเรื่อยๆทำไป
ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ย
รู้จักคำว่าไอ้กบเกลื่อนปีกจมูกด้วยนะ นี่หายแล้ว
รู้จักกบเกินแน่ดึงขึ้นด้วย แล้วไฮไลท์ตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น อ๋อ นางบอกว่าเห็นป้า ป้าสุคือนี่ ลิปสติกของป้านี่ใช้ได้ทุกรูปแบบ คือเอาลิปตัวไหนนะไฮไลท์ดั้งอะ เนี่ย ดูสีด้วยค่ะ โทนสีด้วย
ฮะ
โทนสีนะคะ
เอาสิ่งอัน ป้าบุญมา
แกะด้วยค่ะ แกะให้ด้วยค่ะ
อันตัวอันเที่ยวอันทีอัน
แกะยังไม่สุด
ทักหาเฮาติ้ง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 หันละฉัน
เอามา เรียกแกะให้นะคะ
เนี่ยนะคะ
แกะน้ำโค้กให้ป้าก่อนนะคะ
อันคือน้องใหม่นะคะ
ไปมงคลกันแล้ว
อ้าวเปิดค่ะ เปิดค่ะ อันนั้นหลานชายนะคะ โสดนะคะ
มีแหละ
ประจำการที่ไหน น้องไอพี่ฟ้าประจำการที่ไหนคะ
พี่ฟ้าเขามี
บางทีฮะ
บางพี
โอเค
ฟ้าเขาอยู่ซิโลบะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการซิโลเว้ย
เออเพิ่งดีๆได้ขับรถนะ
นี่นะคะอีกลิปอันหนึ่งก็คือลิปเหมือนกันนะคะ
เอาเข้าไป
แล้วก็ทาตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ
ไม่ได้เลยเอาเลยต้องเลย ตั้งเลย
นี่ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงนะมันออกคลิปได้มันโอเคนะนาดาน่ะไฮไลท์เนี่ยจะทำแบบนี้นะคะ การดูเลือกสีลิปสติกนะคะ วงเล็บลุสบ้านเรานะคะ หน้าผากหล่อนก็จะโหนกนูนนิดนึง เนี่ย นี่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 หัวก็จะเถิกๆนิดนึง นี่ อีหยังวะ อ่ะบีบดั้งด้วยค่ะบีบดั้งด้วยค่ะ
พัดลมมันเราต้องหอนแต่ผู้เดียวแท้เฮ้ย
เอากูก็หอนกูเป็นคนขี้หอนนะกูยังว่าอ้อไปเฮิรนกูพุ่นแล้วว่าเฮิรนนี่พัดอัพจุดเละ
กูก็หอนแท้
โทรหาเบะเติ้ลสุนุ
แป้งค่ะ
แป้งค่ะ ไม่ต้องชุบแป้งมากหรอกลูกติดเหลืองค่ะ แค่เอาเด็กลงก็ติดเหลืองแล้ว อ๋อ ทาคิ้วทาปากก่อนเหรอ
เออจะพูดอยู่บ่
ทำแล้ว
เออ
ตำหุ่งได้เฮ้ยเราตำหุ่ง
วันเราเอาไปหากินตำหุ่งคนเจ้าอยู่
ทาคิ้วทาปาก
ผมขอตับ
เสร็จแล้วแล้วคุณมาทาแป้งเหรอคะ
มาหอดมือ
นี่ค่ะ
โมงหวาน
ถ้าอีกแล้วก็
9 โมง 10 โมงนี่แหละ
นี่ค่ะ
ป้าส้มมีผัวไหมคะ
จ่ายมาแล้วเจ้า
มีแล้วค่ะ
อ๋อ ป้าส้มเป็นคนแบบไหนสนุกสนานเหรอ
แล้วพาเดี๋ยวไปกิน่ตำหุ่งเจ้า
ใช นี่นะคะ
จากบ่ายแล้วเจ้าเราไปเอเวต่อบ่าย 2 21มันเลิกจะโมง
ตอนนี้แล้วอันนี้ใบ
ไปได้อยู่อุ้ยน้ำเขาจะมีอาบไหม
อย่าอาบไอ้ผือ
น้ำไม่ต้องอาบบอก
ตายแล้วบุ้งนี่
เออเดี๋ยวค่อย
เสื้อมากระถินบอมเดอร์ยม เอาไม่ได้หมอกระถิน
นี่สั่นได้สั่นเอาละ
แถวโกก้อแล้วได้หลายยมกระถินนะ
ฟ้าไปนั่นเหรอฮะ
ต่อไปก็ใช้เลดิเออร์เป็น
ไปรถฟ้า อ๋อใช้เลดิเนอร์ค่ะโอเคค่ะหลานกูบอกว่าใช้เลดิเนอร์
เออแค่เดี๋ยวพ่อปลามันก่อน
จัดไปค่ะคุณหลาน ถึงเราจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็มีศักดิ์ศรีใช่ไหมคุณหลาน
จ้าบอกชีวิตเราดีดีเรามีความสุข
ใช่ค่ะชีวิตเราดีๆเรามีความสุขนะคะใครจะคิดยังไงมโนยังไงปล่อยของเขาค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วแต่มึง
แล้วแต่มึง <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้มือค่ะลูก
เอาไว้ใส่มือ
เนาะใช่ชีวิตเราดีๆใช่ไหม แล้วอยู่กับปัจจุบันใครจะคิดยังไง no สน no care ใช่ไหม
หอมมากเลย
กูเด็กอย่างเดียว
ลูกกูแดกอย่างเดียว <laughs> อีไดแลบลิ้นบอกกูแดกอย่างเดียวแดกหน่อยค่ะแลบไม่นี่
อร่อยมาก
เอา
happy ฮะ
โทรศัพท์โทรเอาคนเดียวก็เป็นได้ปั๊บปั๊บปั๊บ
โทรหาเพอไปแล้ว โทรมันไม่ได้คลิปสัก8 นาทีนาดาเก็บให้ป้าค่ะ
ค่ะบีบก่อนค่ะ
บีบคอนค่ะไม่รู้จะมันจะบีบไปทำสักกระเบืออะไร
ก็น่าเลยค่ะ
นาดาได้เป็นมือขวากูได้เลยนะพร้อมตบพร้อมด่า <laughs> พร้อมเตรียมตัวขึ้นศาล <laughs> เขาแจ้งความ ก็ไปหาพี่ฟ้านะ
พี่พาค่ะแม่หนูเล่นไพ่นะคะ
ตัวใครตัวมันแล้วเนาะ
ถ้าสมมติว่าฟ้าอยู่ประจำปภไหนแล้ว สรุปว่าพี่ไอสรุปว่าป้าไปแจ้งความอีด่าสแตะจนหมด
แต่อะไร
ยกโคตรมึงไงสิพี่
สเต็ป สเต็ปหมดเลย
อีด่า
ไม่ได้นิดนึงเอง
มึงแน่ ผีนี่นะ
กระเป๋าฉันไปไหน
เอาขนมเมื่อกินหนู
บ๊ายบายค่ะ
เต้นตึงดึงดึงตึงดึงดึงเอาไปทางนู้นสิเต้นโชว์ให้ ตึงตึงตึงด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 ึงอ่ะดึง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 อ่ะเดาเดาจังไดก็บรรลุเดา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 นี่เดาให้เขาดูหน่อยเดาให้เขาหน่อยเดาจังไหนก็บรรนี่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 
อุ้ยกระเป๋าไอ้แม่ แฮปปี้
เออ อย่าได้แคร์ค่ะ
ปีทวี
ชีวิต happy ทวีคูณ
ชีวิต happy ทวีด้วยความสุข
สวยไหมคะ
เออ สวยค่ะ แต่ก่อนกูจมอยู่ในนรกมานานแล้วกู happy หน่อยโห
กูหลุดพ้นละ
อีหมี มึงเมื่อสตุกแกตุกแกเลยนะยุงอี
ปิดได้แล้ว
ปะปะปะ
เน่าจังไดมันก็บรรลุเดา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 
ไปด้วยไหม
โอเคค่ะ รับลา FC ก่อนรับลา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ FC ป้าส้มโอ
บ๊ายบายค่ะหมอน
เว้ย
พูดดีๆบ๊ายบายค่ะ
พูดดีๆ
มาส้มโอ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบายสีชมพูค่ะ
ป้า FC ส้มโอ